สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจากกับพอกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งในรอบบ่ายแอดมินกับสิพาพี่น้องสุภูสุคนไปเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆกันเด้อจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแนวทางรัฐบาลไทยต่อด้วยแนวทางปู่นินดำเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของโค้งสุดท้ายกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทย 16 ธันวาคม 2565 ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลัก 2 กับหลัก 6เลยพี่น้องเด้อชุด 3 โตก็มี 623 427 063 และ 567แล้วจ้ะ หลัก 2 เด่นบนก็มี 23 24 27 และ 28 ต่อด้วยเด่นบนหลัก 6 ก็มี 63 64 67 และ 68เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง 2 ตัวบนจ้ะส่วนเลขระวังเบิ่นก็คือ 22 กับ 66เด้อพี่น้อง ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างเพิ่นก็ให้เด่นล่างที่หลัก 1 กับหลัก 5 หลัก 1 ก็มี 10 14 18 และ 19 หลัก 5 ก็มี 50 54 58 และ 59เด้อพี่น้องเด้อแนวทางโค้งสุดท้ายผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้าบนหลัก 2 กับหลัก 6 ล่างหลัก 1 กับหลัก 5 มักก็จัดเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็น แนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางโค้งสุดท้าย ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยพี่น้องซึ่งก็เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะจ้ะงวดประจำวันที่16ธันวาคม ชุด3โตก็ได้แก่583 332 703 106 789 805และ975เด้อพี่น้องเด้อ3โตเม็ดเดียวเน้นให้ก็คือ975เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่ชุด2โตบนล่างเนาะจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ธันวาคมชุด2โตบนล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข42 83 75 50 15 70 64 08 และ 65เด้อจ้าสองตัวที่เน้นให้ก็คือ65เด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ65 3ตัวบนเน้นให้975 2ตัวล่างเน้นให้ชุด2ตัวบนล่างเน้นให้65จ้าแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะแคปไปเบิงจุดไปเบิงกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิงต่อกันที่แนวทางของ ปู่นินดำกันต่อจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ธันวาคม2565ปู่นินดำเพิ่นก็ให้3ตัวเม็ดเดียวก็คือ324เด้อพี่น้องเด้อ324ต่อด้วยชุด2ตัว32 34และ24 32 34และ24แล้วจ้ะอย่าลืมกลับนำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยหรือว่าแนวทางปู่นินดำเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นเน้นให้แล้ว3ตัวเม็ดเดียวตัวเลขบ่หลายเนาะจ้ะ324 32 34แล้วก็24ก็ลองตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะลองจัดเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของปู่นินดำเนาะจ้ะ16ธันวาคม324 32 34และ24อย่าลืมกลับนำเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า